ใครได้มานอนตรงนี้นะ ยกนิ้วให้เลย สุดยอดวิวแบบโอ้โห คุณ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับนักเดินทางทุกเพศทุกวัยที่พร้อมไปลำบาก สามารถรับชมและสบถด่าได้ในเวลาเดียวกัน เพราะผู้จัดทำไม่ได้ยินนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สหายสายกลางแจ้งครับ ตอนนี้เรามีเวลาสามวันสองคืนฮะคราวนี้เยอะหน่อยก็เลยออกจากกรอบชะอมสระบุรีหรือว่านครนายกอะไรงี้มาไกลหน่อยนะ ที่ที่ผมมาปีใหม่ทุกปีนะครับ ก็คือแถวบ้านไร่แก่นมะกรูดปลายปีเนี่ยคน จะเริ่มท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แล้วผมไม่รู้คิดไปเองว่านะ ปีนี้คือแบบคนเที่ยวแบบสไตล์ camping เยอะขึ้นอ่ะ ก็อยากจะหนีคนให้มันแบบว่าคนน้อยๆมาปีนี้ผมไล่ดูใน Google Map เนี่ยมันมีลานกางเต็นท์เกิดใหม่หลายๆที่นะ ที่ผมจะไปวันนี้เนี่ยชื่อว่าไร่พี่หนุ่มครับ อยู่ในชุมชนกะเหรี่ยงเลยบนแก่นมะกรูดเนี่ยแหละลืมบอกไปนิดนึงว่าแถวนั้นนะครับ มันจะเป็นชุมชนกะเหรี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลานกางเต็นท์เนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้สู้แบบสบายมาก ผมดูในเพจนะ เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศานะตอนเช้า คืนนี้อยากผิงไฟอ่ะอีกประมาณ สามสิบ โลจะเข้าอำเภอบ้านไร่แล้วครับ แล้วก็จากอำเภอบ้านไร่เนี่ยเดี๋ยวเราตีขึ้นแก่นมะกรูดอีกประมาณ ยี่สิบกว่าโลครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางก่อนนะครับ ใกล้ถึงแล้ว
การเดินทางไปแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีครับ ระยะทางประมาณ สามร้อย กว่ากิโล ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ใช้เวลาเดินทางจริงๆเนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ ผมมาจากบ้านผมปากเกร็ดเนี่ยก็ใช้เส้นทางสุพรรณด่านช้างอย่างเงี้ยมันจะใกล้กว่าไปเส้นทางขึ้นเหนือนะครับ
เอ้ยสามชั่วโมงนะครับจากปากเกร็ดครับ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดแล้วนะเขาเรียกว่าแยกบ้านไร่ป่ะผมไม่แน่ใจ ถ้าเกิดคุณมาจากบ้านไร่นะครับเลี้ยวขวาเนี่ยจะขึ้นแก่นมะกรูดใช่ไหมที่สามแยกนี้ครับมีตลาดอยู่ซื้อของได้ แต่ตอนนี้มันจะวายๆใช่ไหมมันช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมาช่วงเย็นๆเนี่ยซื้อของก่อนขึ้นไปได้นะครับ ถ้าคุณจะพักไหนเดี๋ยวเราก็แวะกินข้าวซื้อน้ำแข็งเครื่องดื่มอะไรแถวนี้ก่อนนะฮะแนะนำว่าให้แวะจุดนี้ก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นร้านของชาวบ้าน ซึ่งมันก็อาจจะไม่มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลครับ
การเดินทางไปแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีครับ ระยะทางประมาณ สามร้อย กว่ากิโล ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ใช้เวลาเดินทางจริงๆเนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ ผมมาจากบ้านผมปากเกร็ดเนี่ยก็ใช้เส้นทางสุพรรณด่านช้างอย่างเงี้ยมันจะใกล้กว่าไปเส้นทางขึ้นเหนือนะครับ
เอ้ยสามชั่วโมงนะครับจากปากเกร็ดครับ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดแล้วนะเขาเรียกว่าแยกบ้านไร่ป่ะผมไม่แน่ใจ ถ้าเกิดคุณมาจากบ้านไร่นะครับเลี้ยวขวาเนี่ยจะขึ้นแก่นมะกรูดใช่ไหมที่สามแยกนี้ครับมีตลาดอยู่ซื้อของได้ แต่ตอนนี้มันจะวายๆใช่ไหมมันช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมาช่วงเย็นๆเนี่ยซื้อของก่อนขึ้นไปได้นะครับ ถ้าคุณจะพักไหนเดี๋ยวเราก็แวะกินข้าวซื้อน้ำแข็งเครื่องดื่มอะไรแถวนี้ก่อนนะฮะแนะนำว่าให้แวะจุดนี้ก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นร้านของชาวบ้าน ซึ่งมันก็อาจจะไม่มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลครับ นี่ฮะในซอยข้างๆตลาดนะครับ ก็จะมีร้านข้าวร้านขายของเนี่ย ซื้อเสบียงก่อนขึ้นไปแก่นมะกรูดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆขาดเหลืออะไร อันนี้เราก็ดูอยู่จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นครับสำหรับเมนูเย็นนี้ข้างบนน่าจะร้อนๆนะฮะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปเอง ชุมชนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาก็คงจะมีแต่ลานกางเต็นท์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานก็คือห้องน้ำครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรให้เรานะครับ ก็เดี๋ยว ขาดเหลืออะไรวันนี้เราจะทำอะไรกินกันกับครัวหนอนเต็นท์ฮะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะจ๊ะ
เลาะตลาดเข้ามาก็จะมีร้านอาหารให้เลือกนะฮะร้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบตึกเก่านะครับ หลังเทศบาลบ้านไร่นะฮะร้านที่ผมนั่งเนี่ยก็จะเป็นร้านผัดไทยแล้วก็ร้านกะเพราอะไรเงี้ยนะฮะได้บรรยากาศเหมือนแบบเหมือนตอนที่ผมอยู่แบบเมืองนนท์สมัยแบบยี่สิบสามสิบปีก่อนอะไรประมาณเนี้ย
นี่นะฮะเราเลี้ยวขวาเข้ามา ทางที่จะขึ้นแก่นมะกรูดแล้วนะครับ ทางขับง่ายฮะ เป็นถนนสองเลนสวนกันครับ แต่ว่า รถไม่เยอะนะ ต่อให้เสาร์อาทิตย์ก็หลายๆตามกันครับ ไม่ติดครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าจะมาปลีกวิเวกอยู่นะฮะบรรยากาศดี เดี๋ยวเรากำลังเดินทางขึ้นไปครับ จากตรงนี้ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ ประมาณสี่สิบ ประมาณสามสิบกว่ากิโลนิดๆครับ ก็เป็นระยะทางนี้ครับ ไหลไปเรื่อยๆ มันจะมีช่วงหนึ่งที่อ่า มีสะพานข้ามแม่น้ำตรงนั้นสะพานอ่าทางจะเริ่มไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอ่าเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ กับเส้นทางสู่แก่นมะกรูดจ้า เราเหลือระยะทางอีกสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าเป็นทางลัดเลาะหุบ ไปเรื่อยๆนะฮะ <coughs> ก็ทางชันมากไหมไม่มากครับมาได้ครับขับง่ายๆ แต่ด้วยถนนมันแคบก็ระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะมีรถสวนกันอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณสัก สิบกิโลจะถึงสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แก่นมะกรูด นะครับ จากจุดเนี้ยฮะมันก็จะมีอ่าถ้าเกิดใครเล็งที่พักที่ไหนเอาไว้นะฮะก็จะไม่ไกลจากสวนพฤกษศาสตร์นะครับ สองโลบ้างสามโลบ้างว่าไปนะ วันนี้ผมเอาอีแก่มา มันก็จะอืดๆช้าๆนิดนึงนะฮะถ้ารถใคร แรงบิดแรงอะไรดีๆก็เหยียบแป๊บเดียวครับ ผมก็ไหลๆไป
ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาจะมีมีมของแคมเปอร์ที่เพื่อนๆคงผ่านตากันมานั่นก็คือ การนำรูปการขับรถตามป้ายบอกทาง และขับรถตาม จี พี เอส มาเปรียบเทียบกัน และนี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
นี่ผมก็ไม่แน่ใจทางนะ จี พี เอส พามาก็ไปลุ้นกันนะครับ สวัสดีชาวอุทัยด้วยนะจ๊ะ เอาไม่ใช่ดีเจ กำลังเข้ามาในไร่ฮะ จี พี เอส นำทางว่าไปไร่พี่หนุ่มนะครับ ถ้าถูกผมก็จะเอาคลิปลงใน อี พี นี้ของเรานะ ถ้าไม่ถูกก็จะไม่ลงเพราะว่าอายฮะ โอเค จุดเสี่ยงอันตราย อันตรายอะไรอะ <coughs> ผ่านได้ไหมวะ
โทรดีกว่า เพราะว่ามันมีสัญญาณแล้วถอยไปตั้งหลักก่อน
เพราะชีวิตคือการเรียนรู้
กลับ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 
ครับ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 
อย่าหาทำกันนะครับเพื่อนๆ การไปไร่พี่หนุ่มเนี่ยขับตามป้ายไปแก่นมะกรูดเลย เมื่อถึงสวนพฤกษศาสตร์แล้ว จะโทรถามทางพี่หนุ่ม หรือขับตามเสาไฟฟ้าไปเรื่อยๆ ตามเขตลูกรัง สักพักก็จะมีป้ายไร่พี่หนุ่มครับ
นี่นะฮะเราเลยจากทางที่เราเลี้ยวผิดไปเมื่อกี้ออกทางหลักก็จะมาเจอสะพานนี้นะฮะตรงสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยก็เดี๋ยวเราถามทางเอาครับ ใช้ปากหาทางเอาครับ ตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวานะฮะถ้าเกิดใครจะมาดูต้นไม้เนี่ยก็แนะนำว่าเป็นธันวาเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะอ่าจัดแปลงดอกไม้เนี่ยธันวาถึงมกรากุมภาประมาณเนี้ยถ้าใครมาก่อนหรือหลังเนี่ยก็จะไม่เจอนะ มันก็จะเป็นแบบแห้งๆโล้นๆนะครับ ก็มันมีสะพานด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นแลนด์มาร์กนะ คนก็มาถ่ายรูป แล้วข้างล่างเนี่ยข้างล่างสะพานมันจะเป็นธารน้ำเล่นได้นะ วันนี้ผมเคยมาก็จะมีกะเหรี่ยงเขามาซักผ้าอาบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปหาร้านค้าครับ วันนี้มีป้ายพี่หนุ่มแล้ว มีเบอร์นะฮะ เดี๋ยวเราไปถามทางตรงร้านค้าดีกว่า ชัวร์กว่าไปนี่นะฮะ เดี๋ยวผมบอกทางเอง หลังจากหลงมานะฮะ ก็เราผ่านสวนพฤกษศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็เราจะเจออ่าร้านค้าครับตรงสามแยก เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตามแนวเสาไฟฟ้ามาเลยนะนะครับ แล้วเขาประมาณถ้าดูจากตาม จี พี เอส อ่ะน่าจะประมาณสักหกเจ็ดโลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีป้ายบอกอีกทีนะครับ ไร่พี่หนุ่ม ดูในแมปเนี่ยมันจะใกล้กับอ่างเก็บน้ำด้วยบรรยากาศน่าจะชิลนะฮะ แล้วก็เดินทางมาสักพักครับประมาณกิโลนิดๆนะฮะ ถนนก็จะเริ่มเป็นทางลูกรัง แต่ว่าเก๋งอย่างผมครับอีแกเนี่ยก็วิ่งได้นะ เราไปตามทางเรื่อยๆค่อยๆหยอดกันไปครับคันไหนที่รถแบบโหลดเตี้ยอะไรเงี้ยนะไปเราเดินทางไปด้วยกันนะจ๊ะ เรา ตามเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะผมงงเว้ยเออก็คือเสาไฟนะครับแล้วก็ จะเจอป้ายป้ายนี่คือซอยซอยไว้ให้เราดูนะเราไปถูกนะครับ <coughs> เรียกว่าณตอนนี้นะกลางธันวาปีหกสามนะครับ ไร่พี่หนุ่มเนี่ยจะอยู่ด้านในสุดถ้าผมเข้าใจถูกนะครับคือจะติดกับอ่างเก็บน้ำเลยแล้วก็สดมากครับก็คือหมายความว่าคนยังไม่ค่อยเข้ามานะครับส่วนมากเขาก็จะอยู่ลานกางเต็นท์ดังๆสองที่แถวๆข้างหน้านะเออซึ่งมันก็ชิลเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครชอบความแบบสดๆนะฮะแบบธรรมชาติโอโซนล้วนๆเนี่ยก็แนะนำที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับ ไร่พี่หนุ่ม ฮัลโหลถึงแล้วครับไร่พี่หนุ่มครับที่แก่นมะกรูดนะก็อย่างที่ผมบอกครับว่าไร่พี่หนุ่มเนี่ยจะอยู่ในสุดนะครับติดอ่างเก็บน้ำณตอนนี้ก็คือกลางธันวาปีหกสามนะครับดูจากแมปแล้วเนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักที่อยู่ด้านในสุดของแก่นมะกรูดเลยนะครับลูกรังมาสักประมาณสิบกิโลครับผมเอารถเก๋งอีแก่มาเนี่ยวิ่งได้ไม่มีปัญหาครับค่อยๆหยอดมากับค่าบริการกางเต็นท์ณตอนนี้นะครับที่อัปเดตกับพี่หนุ่มก็คือเต็นท์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมมาสองคนก็พี่เขาก็คิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแกบอกว่าจะเหงาๆหน่อยนะพอทำไร่อยู่จะเข้ามาช่วงหกโมงผมชอบเลยครับกับบรรยากาศอย่างนี้ฮะดูดิเพื่อนๆดูดิข้างหลังเนี่ยผมถ้า เดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นเขตห้วยขาแข้งแล้ว วิวอย่างนี้ครับถ้าเกิดมองไปตรงนู้นหน่อยจะเป็นอ่างเก็บน้ำครับมีฝูงนกอยู่ โหโคตรชิล เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปเอาของมากางเต็นท์กับบรรยากาศอย่างนี้ก่อน กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ผมบอกว่ารถมาได้ทุกประเภทนะค่อยๆหยอดกันมาเนี่ยก็ลองดูรถผมนะครับอีแก่นี้แน่สามสิบปียังหยอดหยอดมาได้นะฮะตรงนี้ก็จะอยู่ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะครับฝั่งนู้น ห้วยขาแข้งครับผม อลังการไหมล่ะคุณดูดิโอ้โห วันนี้ผมมาเต็นท์เดียวครับเหมาลานที่กางเต็นท์ไม่ใหญ่มากนะครับส่วนมากเขาจะเน้นเป็นพวกบ้านกระท่อมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแต่ว่าก็ได้หลายเต็นท์อ่ะเป็นสิบเต็นท์นะครับยาวไปตามแนวนู้นเลยเห็นปะ พอยาวไปตามแนวนู้นเนี่ยหน้าเราก็จะปะทะกับวิวอย่างนี้ครับ หืม โรแมนติกปะคุณผมคาดหวังอะไรรู้ไหมมาที่นี่นะเพราะว่าผมเห็นหน้าเพจของไร่พี่หนุ่มบอกว่าตอนเช้าสิบเจ็ดองศานะครับก่อนผมมาเนี่ย ผมก็ทักแกไปเลยว่ารถเก๋งเข้าได้ไหมเดี๋ยวผมไปฮะแล้วก็โทรหาแกตอนมาถึงแล้วบอกว่าผมมาถึงแล้ว กำลังจะเข้าไปแกก็บอกเข้ามาเลยตามเสาไฟฟ้าแรงสูง ก็อย่างว่าครับโอ้โห บรรยากาศแบบ สุดๆจริงๆไม่เสียแรงฮะ ที่จริงแก่นมะกรูดเนี่ยผมมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามรอบนะรอบที่แล้วถ้าเกิดใครดูผมเนี่ยก็จะไปที่ไร่อุยกือใช่ป่ะอันนั้นก็มัน มันมากพี่ดอกแคร์ก็พาเที่ยวใช่ป่ะ น่าจะถ้าเกิดใครได้ดูนะน่าจะพามาอ่างเก็บน้ำนี้แหละครับตอนถ่ายคลิปนะ อ่างเก็บน้ำข้างล่างนี่แหละครับ ซึ่งมันเดินมาได้เมื่อคุณมาถึงที่นี่มันจะตัดขาดจากโลกภายนอกจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นที่สุดท้ายลานกางเต็นท์นะตอนนี้นะธันวาหกสาม คือต้องบอกว่าพื้นที่แถวนี้เป็นชุมชนหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตกแต่งสไตล์แบบชาวกะเหรี่ยงอยู่นะครับอย่าง ตัวนี้ ผมเรียกว่าหอดูวิว ข้างบนเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้นะดูดิเฮียโคตรโรแมนติกผมพาขึ้นไปดูบรรยากาศโคตร โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวพาขึ้นไปดูวิวข้างบนนะครับโอ้ยบันได ไปเรา ฟึบ ขาผมเพิ่งหายดีนะน่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยที่ อ่า ไม่ต้องใช้ไม้เท้านะครับผมก็ adventure เลยนิดหน่อย เดี๋ยวพามาดูอึ๊บ อยู่ข้างบนแล้วครับ ดูดิ ใครได้มานอนตรงนี้นะแชร์มาด้วยนะเพื่อนๆใครตามรอยหรือว่าใครเคยมาแล้วก็แชร์มาหน่อยว่าตรงนี้ใครกางเต็นท์นอนแล้วผมจะยกนิ้วให้เลยสุดยอดวิวแบบ ผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะผมคิดถึงตอนเช้าล่ะนั่งดูหมอกตรงเนี้ยมันจะชิลแค่ไหนนะจิบกาแฟจิบชาร้อนๆโอ้โหฟินเราพาไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะครับ
ที่ไร่พี่หนุ่มแห่งนี้ไร้ไฟฟ้านะครับ แต่ช่วงเย็นๆพี่หนุ่มอาจจะปั่นไฟให้ใช้สักแป๊บหนึ่ง หลักๆคือใช้ไฟแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ แล้วเรื่องสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ค่ายสีฟ้าโล้นจ้ะ ค่ายสีแดงลอยตามลมมาบ้าง ส่วนอีกค่ายแข็งแกร่งหน่อย เพราะมีสัญญาณบ้างครับ
เนื่องจากวันนี้ผมมายังไม่มีคนนะ ผมก็จอดตรงที่กางเต็นท์ได้เลยนะครับ บ้านพักที่นี่ก็มีหลาย type นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักที่ไม่ต้องปีนป่ายขึ้นไปนะ อยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับ ง่ายๆดี เรียงกันมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เยอะครับ ผมดูด้วยตาเนี่ยน่าจะประมาณสี่หลังประมาณนี้ พามาดูบ้านกันดีกว่า บ้านหลังนี้ อ่า ขออนุญาตนะครับ ไม่มีใครอยู่ ขอขึ้นไปดูให้เพื่อนๆ เป็นแคร่น่ารักน่ารักครับ ตื่นเช้ามาก็คือนั่งตรงชานแล้วก็ดูวิวนี้ได้เลย นี่ วู้ฮู้ มีโต๊ะนะฮะ มีโต๊ะข้างหน้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูดีกว่า เขาล็อกไหมคงไม่ได้ล็อกหรอก ขออนุญาตนะครับ อึบ อันนี้มีไฟนะฮะ ไฟจากโซลาร์เซลล์ เปิดได้ตกแต่งด้วยรังนกกระจาบ เอ๊ะ อันนี้ ขออนุญาตนะครับ อ่า นี่เป็นแคร่ครับ มีเครื่องนอนให้ ข้างในกว้างอยู่ฮะ นอนได้สี่คนประมาณนี้แหละ นะฮะ มีไฟแสงสว่าง แล้วก็ ที่นอนนะครับ ตรงนี้ ง่ายๆ ชิลดีจังกับตื่นเช้ามาบรรยากาศอย่างนี้ ตัดสินใจเอาเองนะครับ นอนที่ไหน นอนที่นี่ก็ได้วิวอย่างนี้ นอนที่นู่นก็ได้วิวอย่างนู้น ห้องน้ำตรงลานกางเต็นท์นะครับ มีอยู่สองอันที่ผมบอก มีอยู่สองห้องนะครับ ก็คือห้อง สุขากับห้องอาบน้ำนะครับ ก็ที่นี่จะเป็น feel บ้านๆหน่อยนะ คือห้องน้ำสะอาดครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะไม่มีนะ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นห้องสุขานะครับ อยู่แบบง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำครับ เป็นตุ่มนะครับ รองน้ำเอา ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม
หากใครสนใจพักกระท่อมเนี่ย ค่าบริการก็ตก สามคน แปดร้อย บาท พร้อมอาหารเช้านะครับ ราคานี้เนี่ยแลกกับโอโซนคุ้มจ้ะ ส่วนการกางเต็นท์ครับ ก็อย่างที่แจ้งในคลิปนะครับ ว่าราคาค่าบริการหากนำเต็นท์มาเองเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อเต็นท์หนึ่งหลัง คุณจะนำเต็นท์หนึ่งคน สองคน สามคนมา ยังไงก็จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหลัง ใครที่มาพักที่นี่เนี่ยสามารถเดินเล่นข้ามเขตได้นะครับ เพราะว่าพี่หนุ่มแจ้งว่าคนที่นี่เนี่ยยินดีต้อนรับเสมอครับ เดินเล่นชมนกชมไม้ชมบรรยากาศได้ หรือจะเดินไปที่อ่างเก็บน้ำด้านล่างก็ได้นะครับ
ใครจะขับรถเข้าไปที่สวนพฤกษศาสตร์ไปซื้อของอะไรตรงนั้นนะมีร้านค้าอยู่ก็ไปนะครับ แต่ว่าผมเตรียมตัวมาเรียบร้อยละ เราจะอยู่ที่นี่ยันเช้าพรุ่งนี้เลย ปลายปีอย่างนี้นะฮะ ถ้าใครหาทริปที่แบบชิลๆขับรถเรื่อยๆไหลๆก็อุทัยฮะ เป็นที่ที่น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะฮะ นี่แม่ครัว
ไม่ต้องโชว์ตูด
และแล้วก็มาถึงช่วงแนะนำเมนูอาหารสำหรับสายกลางแจ้งอย่างเรานะครับเพื่อนๆ เมนูสำหรับทริปนี้ผมภูมิใจเสนอเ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 นอยำวุ้นเส้นหมูรวนพริกสวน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 ไงล่ะเจอ Echo Analog ไปไม่ใช้โปรแกรม มีเพื่อนๆถามครับว่าทำไมไม่ทำยำหมูยอมันง่ายกว่าหรือเปล่า บอกเลยครับว่าคนละยำครับผมวันนี้ขอเป็นคิวของยำวุ้นเส้นหมูรวนพริกสวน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 ของผมก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่จะเอาไปทำให้สุกมีดังนี้ครับ ขาดไม่ได้นางเอกของเราเมนูนี้นั่นก็คือวุ้นเส้นครับผม ผมนี่ชอบมานานแล้วทั้งขาวทั้งสวยอืมคนละวุ้นเส้นกันหรือเปล่า ต่อมาครับถ้านางเอกของเราเป็นวุ้นเส้นพระเอกของเรานั่นก็คือหมูสับสับสับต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 ับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะได้มีเนื้อสัตว์บ้าง และเมนูนี้ครับถ้าเป็นหนังสักเรื่องหนึ่งมีพระเอกเป็นหมูสับมีนางเอกเป็นวุ้นเส้นแล้วขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวร้ายของเราในเรื่องนี้ครับนั่นก็คือพริกขี้หนูสวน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  มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เบยครับเอาสะใจปากลำบากตูดก็จัดไปสักกำหนึ่งครับส่วนตัวประกอบของเรื่องนี้ครับก็มีผักโรยครับผมซึ่งนั่นก็คือผักชีต้นหอมน้ำปลามะนาวผงชูรสนอกเหนืออื่นๆนี่ก็แล้วแต่รสนิยมเพื่อนๆเลยนะครับเพิ่มเติมหรือลดอะไรบ้างก็แล้วแต่เลยครับผม อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะจ๊ะง่ายๆเมื่อเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นแรกเลยก็อยากจะให้เพื่อนๆแช่วุ้นเส้นทิ้งไว้ครับ หลังจากนั้นก็เอาไปลวกครับผมเปิดไฟอ่อนๆครับผม ระหว่างที่รอเส้นลวกนะครับก็มาหั่นผักหั่นหมูครับล้างจูหั่นผัก หลังจากนั้นครับก็นำหมูสับเนี่ยไปรวนครับผมปรุงรสตามใจชอบครับเทน้ำลวกวุ้นเส้นครับผมลงไปนิดนึงครับเพื่อให้มันกลมกล่อมครับแล้วก็รวนไปเรื่อยๆครับผมจนหมูสุก พอหมูสุกเสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวใส่น้ำปลาไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวเค็มนะครับเพื่อนๆเพราะน้ำปลาเนี่ยแค่ทำลายไตแต่ไม่ทำลายหัวใจใครบางคนแฮ่ หลังจากนั้นก็นำเส้นที่ลวกแล้วครับลงไปคลุกเคล้าคลุกเคล้า ใส่ผัก แล้วก็มนุษย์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 ลงไปคนนั่นแหละครับเพื่อนๆแน่ แล้วก็เสร็จครับเมนูนี้ของเราครับผมยำวุ้นเส้นหมูรวนพริกขี้หนูสวนสวนสวน
ชิลมากฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักหกโมงกว่าๆนะฮะ ก็ที่นี่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ มีไฟกระพริบข้างหน้า จริงๆผมเข้าใจว่าของพี่หนุ่มเนี่ยคือเป็นที่สุดท้ายลึกสุดแล้วใช่ไหม แต่ที่จริงอ่ะมีของคนกะเหรี่ยงเข้าไปลึกอีกนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเบิกทางอ่ะลุยเข้าไปได้นะครับ จากไร่พี่หนุ่ม เดี๋ยวเราก็ต้องรีบอาบน้ำก่อนนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่นี่มันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าดึกกว่านี้อาจจะตัวชานะ
สวัสดี ตอนเช้าครับ เมื่อคืนหลับตั้งแต่สี่ทุ่ม ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงไม่ทันหมอกอีกแล้วฮะอากาศเย็นครับที่เนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยเห็นปะณตอนนี้นะน่าจะประมาณสิบเก้า ยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเมื่อคืนก็ไม่มีใครมากางเพิ่มนะ ผมก็เหมาลานกับคุณพิกุลเช่นเดิมเดี๋ยวผมจะเก็บของแล้วก็ พาลงไปดูสวนพฤกษศาสตร์ครับเออลืมบอกเพื่อนๆเพื่อนสำหรับที่อยากสนับสนุนหนอนเต็นท์นะครับตอนนี้ผมกับเพื่อนก็เอาโดมชายหาดสีเขียวเนี่ยมาขายแล้วนะฮะเอามาขายราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อครับดูที่หน้าเพจหนอนเต็นท์ผมจะอัปเดตสต็อกครับผมจะเอาเข้ามาจำนวนไม่เยอะนะถ้าเกิดจะสั่งเนี่ยก็ inbox เลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็รวมส่งนะผมส่งเคอรี่ให้นะครับสำหรับรายละเอียดตัวนี้นะครับเรื่อง dimension วัสดุวิธีใช้วิธีกางเนี่ยก็อยู่ในโพสต์หน้าเพจหนอนเต็นท์ครับใครสนใจลองดูได้แล้วกันนะครับเห็นถามเมื่อหลายคลิป สนับสนุนกันนะจ๊ะ ก็ถือว่าแก่นมะกรูดเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของทริปปีใหม่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ที่จริงโซนนี้เนี่ยที่กางเต็นท์เยอะมาก แต่ข้อมูลใน Google Map แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมี ยังไงหากสนใจมากางที่ไร่พี่หนุ่มก็ติดต่อแถบบาร์ด้านซ้ายได้เลยนะครับสำหรับ อี พี หน้าครับเรายังอยู่กันที่อุทัยตาปีเอ้ยอุทัยตาคลีเอ้ยอุทัยธานีเอ้ยถูกแล้วแต่จะย้ายจากอำเภอบ้านไร่ไปอำเภอลานสัก แน่นอนครับว่าแหล่งท่องเที่ยวและลานกางเต็นท์สวยๆเนี่ยมีมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิม ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดแชร์ให้หนอนเต็นท์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กล่าวลา ด้วยวลีเช่นเดิมครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวจ้า